สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการป้องกันหรือล็อกเว็บเรานะครับ ไม่ให้เขาคลิกขวาลอกละลอกนะครับ หรือคัดลอกเว็บเราหรือกด เอฟ สิบสอง นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือป้องกันไม่ให้เขามา Copy เว็บเราครับ เอาง่ายๆเนาะ อ่า ห้ามคลิกขวานะครับ นี่ครับ คลิกขวาเดี๋ยว อันนี้คลิกขวาได้นะครับ ปกติเขาคลิกขวาแล้วก็ Copy รูปภาพโน่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาจะมาก๊อปเรานะครับ หรือคลิกขวาก๊อปรูปภาพอะไรประมาณนั้นเนาะ ห้ามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ สมมุติว่าอันนี้ผมทดสอบเว็บนี้นะครับ อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบโดยเฉพาะเนาะ ครับ นี่นะครับ คลิกขวาไม่ได้เห็นไหม <laughs> นะครับ เนี่ยห้ามเลยนะครับ จะคลิกขวาก๊อปรูปภาพเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเนาะ อ่า ส่วนวิธีการทำนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็เอาโค้ดนะครับ ผมเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ใต้อันนี้ให้เนาะ ใต้วิดีโอให้นะครับ Copy นะครับ เนี่ยในในตัวนี้นะครับ ผมป้องกันก็คือห้ามคลิกขวา ห้ามลากคลุมดำนะครับ แล้วก็ห้ามกด เอฟ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเอาวางใส่ให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ นะห้ามกด เอฟ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะกด เอฟ สิบสอง ให้ดูว่านะครับ อ่า อันนี้ผมป้องกันแล้วกด เอฟ สิบสอง ไม่ได้นะครับ ส่วนกด เอฟ สิบสอง ได้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกด เอฟ สิบสอง ให้ดูนะครับ นี่ครับ กด เอฟ สิบสอง จะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะไป Copy นู่นนี่นั่นเราได้เหมือนเดิมเนาะ สำหรับคนที่เป็นทำเป็นนะครับ เขาก็จะก๊อปแบบนี้กันนะครับ อันนี้ผมห้ามเลยนะครับ ห้ามไม่เข้าโค้ดเลยนะครับ อันนี้นะครับ วิธีการก็เอาโค้ดมาใส่นี่ครับ กด setting นะ แล้วก็กดคำว่า เอส อี โอ นะครับ นี่นะครับคำว่า ปกติก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นโค้ดล็อกได้ครับ สามารถใส่ได้เนาะ โค้ดล็อกใส่ได้ครับ ผม ผมอันนี้ออกแล้ว คิด คิดออกแล้วนะครับ ก็ก๊อปมาแล้วก็วางเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ป้องกันไม่ให้คลิกขวานะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับ ห้ามคลิกนะครับ ห้ามคลุมดำอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ห้ามกด เอฟ สิบสอง นะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ ห้ามกด เอฟ สิบสอง นะครับ อ่า กดเซฟเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ การป้องกันกด เอฟ สิบสอง Copy คัดลอกคลิกขวาอะไรนะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ อืม เนาะ มันมีแล้วบางคนก็อยากรู้ว่าห้ามเขาแล้วมันดียังไง เอาง่ายเลยครับ ถ้าเขา Copy รูปภาพเราไปใช้นะครับ อ่ามันจะทำให้นะครับ มันจะทำให้ เว็บเราการแสดงผลมันน้อยลงนะครับ ถ้าถ้ามีคนก๊อปเยอะๆนะครับ ถ้าก๊อปแค่คนสองคนไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าถ้า เขาอย่างสมมุติว่าเว็บเรามีรูปภาพในเว็บหรือ sales page นั้นๆนะครับ อยู่ประมาณ สิบ ภาพเขาก๊อปไปทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับ หรือก๊อปไปสัก ห้า ภาพนะครับ เขาก๊อปไปแล้วเขาไปลงเว็บเรานะครับ ลงเว็บเขานะครับ ทีนี้มันจะมีผลก็คือเว็บเรามันจะ drop ลงนะครับ เว็บเขามันจะแสดงผลดีนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เว็บเรามาแสดงสมมุติว่าก่อนหน้านี้เว็บเรามาแสดงผลดีนะครับ แล้วก็เขาก๊อปรูปภาพเราไปนะครับ มันก็จะทำให้เว็บเขามันแสดงผลดีขึ้นดีนะครับ แสดงผลดีมากเลยแหละนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ลงเลย ส่วนเว็บเราเหรอ <laughs> ตกอยู่หน้าสองหน้าสามครับ นี่แหละครับ เหตุผลที่ป้องกันไม่ให้เขากดนะครับ เหตุผลหลักๆเลยคือห้ามให้เขาก๊อปไปเลยนะครับ ถ้าเขาก๊อปไปอย่างเงี้ย เว็บเราโดนแน่นอนครับ การขายมันจะน้อยลงเนาะ ถ้างั้นเราควรป้องกันไว้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ไปทำตามวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยที่ผม วิดีโอที่เขียนว่า เอส อี โอ นะครับ เอส อี โอ รูปภาพเนาะ ลองลองไปดูตัวนั้นด้วยนะครับ ตัวนั้นก็มีวิธีการแก้เหมือนกันเนาะ สวัสดีครับ